ร้ายให้ตายเตียนได้แนบเนียนไม่มีอะไรเหมือนเมื่อมารมีก็เหมือนมารมาตักเตือนให้พบเงื่อนงำกล้าฆ่ามารเอง
สุดยอดครับพี่
เนี่ยอย่างที่แปะไว้ข้างกระจกเชิญครับไปทุกที่พระภิกษุสงฆ์นิมนต์นั่งฟรีและสามเณรแม่ชี
ฮะ โอ้โห
บางวันเคยรับพระสถิติสูงสุด8เที่ยวต่อวันเช่นหน้าโรงพยาบาลสงฆ์หน้าวิทยาลัยสงฆ์ตามป้ายรถเมล์หรือตามขนส่งทั่วๆไปบางวันขึ้นทางด่วนถึง2ครั้งก็ฟักจ่ายให้เงินไม่รับอธิษฐานจิต กับคนโดนปล้นโดนจี้โดนชิงทรัพย์ให้นั่งฟรีไปแจ้งความเจอรถเสียข้างทางลากรถฟรีจำแมทฟรีช่วยเขาหวังว่าเขาจะปันน้ำใจให้แก่สังคมต่อช่วยเขาหวังว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้สังคมน่าอยู่หรือลดความเห็นแก่ตัวก็ยังดีคือเป็นการสร้างศรัทธา
โอ้
อยากได้ตังค์วิ่งกดมิเตอร์เอา
สุดยอด สุดยอด
ก็พระนี่รับนะฮะท่านขึ้นมาเราก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมสดๆในรถขึ้นมาก็ได้รับพรลงก็รับพรแถมยังเป็นการส่งเสริมศาสนาช่วยเหลือสมณะผู้สืบเชื้อสายพระศาสดาไม่ต้องรอตอนมั่งมีตอนรวยตอนแก่ตอนเกษียณตอนเป็นมะเร็งตอนเป็นเอดส์เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆทำได้ทุกวันไม่ต้องรอถ้ารอให้รวยก่อนสงสัยชาตินี้ไม่ได้ทำ หวงห่วงห่วงหวงอะไรก็เพราะใจไปยึดมั่นยอมหวงกั้นไปทุกท่าหน้าเวียนหัวมีความรักความหึงตึงใจตัวต้องหวาดกลัวอยู่เพราะมันทุกวันคืนห่วงเช่นนี้มีมาจากความหวงใครมีห่วงก็ตอมตมข่มใจฝืนสังกะตายมีชีวังตายทั้งยืนเมื่อยึดห่วงสวงละลื่นจิตชื่นบานห่วงเพราะห่วงอันใหญ่หลวงห่วงวัตตามีจังหวะสามระยะเป็นสังสารแห่งกิเลสกรรมวิบากอานันนานหวงห่วงห่วงนั้นทรมานนานนิรันดร์
สาธุครับพี่
วางจิตไว้มิให้หลงยึดมั่นทุกสิ่งอันไว้เพื่อเหยื่อตัณหามีสติปล่อยมันทันเวลาเห็นธรรมดาไม่ยึดมั่นสิ่งอันใดว่างจากความยึดมั่นเช่นนั้นแล้วจิตผ่องแผ้วประภัสสรสุดแจ่มใสว่างกิเลสเผาหล่นพ้นจากไฟทุกไลไลว่างหมดสุดงดงามว่างเวิ้งว้างกว่าทะเลกว่าเวหาไม่มีสิ่งบีทาที่น่าขามอยู่เหนือทุกเหนือสุขทุกโมงยามวางว่างว้างนั้นคือความงามนิรันดร์
โอ้ไม่จบไม่จบ โอ้โห
มนุษย์เรามีทุกข์อยู่3อย่าง
ฮะ
กินกามเกียรติ กินนี่ทำทุกอย่างให้ได้กินปล้นจี้ชิงทรัพย์วิ่งราวค้ายาบ้าทุจริตคอร์รัปชันทำชั่วทุกชนิดเพื่อให้ได้กิน
ฮะ
ส่วนกามนี้ลูกหลานญาติมิตรเหลนหลน